ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับบิงอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปที่ทุกคนขอกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะ จะทำคลิปไหนก็จะต้องมีคอมเมนต์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องรอยสักของเรานั่นเองคลิปนี้นะคะ บิงก็เลยจะมา review รอยสักตามร่างกายตามลำตัวของเราว่ามันมีตรงไหนอะไรยังไงบ้างความหมายคือยังไง
ทำที่ไหนสักที่ไหน ดูแลยังไงทุกเรื่องราวเกี่ยวกับการสักนะคะ
ก็จะรวมมาให้ในคลิปนี้นะคะ ส่วนตัวบิงรู้สึกว่าเรื่องของการสักอะค่ะมันเป็นเรื่องของแบบความชอบส่วนบุคคลจริงๆ อย่างเราเราชอบอะไรเราอยากอยากเราอยากนำเสนออะไรเราอยากให้อะไรอยู่บนร่างกายเรา ซึ่งเราก็เลือกอะไรที่มันมีความแบบเข้ากับตัวเองด้วย แล้วแต่ละอันมันก็จะมีความหมายที่ยังไม่เคยบอกใคร แต่ว่าเราจะมาบอกในคลิปนี้นะคะ ว่าความหมายมันคืออะไรบ้าง ก็อย่าลืมว่าถ้าชอบก็กดไลค์ไว้ก่อนเลยจ้าอ่ะมาเริ่มที่รอยแรกสุดนะคะ ที่เราได้มาก็คือตริงน้องข้อมืออันนี้นะคะ ส่วนมากเลยก็จะคือจะทำที่เกาหลีนะคะ เพราะว่าแบบชอบทำที่เกาหลีคือเราจะบอกความแตกต่างคืออันนี้แอบแอบค่อนข้างยากนิดนึงคือบิงไปสักที่เกาหลีมาประมาณสองครั้งที่เกาหลีข้อดีคือเขาจะทำลายให้เราแค่คนเดียว ซึ่งมันจะไม่ซ้ำที่อื่นอย่างเราเอาแบบคนอื่นไปให้เขาทำเขาจะไม่ทำให้เลยนะคะ ที่ไทยเรารู้สึกว่าอย่างบางคนอย่างเงี้ยเขาไปทำเขาก็จะแบบเอาแบบนี้เลย แต่ว่าที่เกาหลีอ่ะเขาจะไม่ทำให้เขาจะออกแบบให้เราเอง ตอนนั้น brief เขาไปว่าแบบอยากได้ดอกไม้สีแดงแบบน่ารักน่ารัก minimal minimal ที่ข้อมือ ตอนแรกไม่ได้จะสักนะครั้งแรกสุดที่เราไปตอนนั้นไปทำหน้า แล้วเราก็มีความแบบเฮ้ยเห็นคนที่เกาหลีอ่ะเขาสักกันเยอะมากแบบเดินไปทางไหนก็มีแต่คนสักเต็มไปหมด เราก็เลยมีความสนใจเว้ยแล้วคือบิงก็ไปกับพี่ล่ามที่สนิทกันพอดีแล้วก็เลยนางก็สักอยู่แล้วไงแล้วเราก็เลยบอกว่าอ่ะพาไปหน่อยแล้วนางก็เลยเออโอเคอ่ะเดี๋ยวพาไปพอเราเห็นปุ๊บเราเห็นลายคนนึงที่รถไฟฟ้าแบบเขายกมือขึ้นมาแล้วเป็นลายดอกไม้สีแดงเออมันสวยมากแล้วเป็นคนชอบดอกไม้อยู่แล้วก็จะเห็นว่าบนตัวจะเป็นดอกไม้ค่อนข้างเยอะถ้าถามว่าลายไหนที่เรารู้สึกว่าเป็น signature ของเรามากที่สุดเราก็จะชอบลายดอกไม้นะคะก็เลยเลือกว่าเออดอกไม้มันดูสดใสด้วยมันดูมีความเข้ากับตัวเองส่วนสีแดงอะที่สักสีแดงเพราะว่าเป็นคนมีปานแดงตั้งแต่เกิดเหมือนตอนแรกอะเป็นแบบเป็นดวงดวงอย่างนี้นะทุกคนเดี๋ยวบิงจะขึ้นรูปตอนเด็กๆให้ดูเออไหนๆก็มีปานแดงแล้วก็เลยทำให้มันเป็นสีแดงเลยดีกว่าแล้วก็เป็นรูปดอกไม้ซึ่งแบบที่เขาออกแบบให้เขาก็จะทำเป็นดอกไม้ที่ดูเหมือนจะธรรมดาใช่ปะแต่ก็จะมีกลีบออกไปอันหนึ่งด้วยใบไม้ที่ปลิดปลิวเหรอ
ดอกทองเปลี่ยนชีวิตมันจริงๆเลยมึง
ซึ่งพอเราเห็นปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคือแบบมันมีความเป็นเรามากเรารู้สึกว่าเราเห็นแล้วเรามันชอบเลยเพราะว่าทั้งลายด้วยทั้งสีด้วยอะไรด้วยแล้วมันก็มีความแบบมันเล็กๆไม่ใหญ่จนเกินไปจะบอกว่าร้านสักที่เกาหลีก็คือส่วนใหญ่จะเป็นห้องที่แบบลึกลับลึกลับมากๆนะคะแล้วก็จองคิวค่อนข้างยากมากยิ่งร้านไหนที่แบบดังๆนะก็คือต้องจองแบบว่าหลายเดือนเลยทีเดียวแต่อย่างร้านอันเนี้ยที่เราไปทำเพราะอะไรรู้ป่ะ คนสักรอคนสักรอ หล่อจริงหล่อจริงอะไรจริงนึกว่าโอป้าเกาหลีแบบโอ้ดูดีแบบคือคืองานดีแล้วแบบนิสัยดีพูดจาดีด้วยแล้วเขาก็แบบตั้งใจมาก ทำไมหรอเปล่าก็ก็คนสักหล่อเขาก็ เขาก็แบบ ถ้าสมมติใครอยากไปทำที่เกาหลีแนะนำว่าให้หาล่ามไปด้วยเพราะว่ามันคุยค่อนข้างยากเพราะส่วนใหญ่เขาก็จะไม่สื่อสารภาษาอังกฤษฝากล่ามอะไรเงี้ยจองล่วงหน้าแล้วก็บอกลายต่างๆแล้ววันนั้นพอดีว่าพอไปถึงอะแล้วมีคิวหลุดพอดีเขาก็เลยปล่อยคิวให้อีกวันหนึ่งก็เลยแบบรีบไปทำเลยก็เลยทำมาเป็นลายนี้กับลายตัว B ตัว B อันนี้ก็คือมาจากชื่อตัวเองก็คือชื่อ Brinkkty ใช่ไหมก็เลยกลายเป็นตัว B อยู่ที่นิ้วก็รู้สึกว่าเป็นตำแหน่งที่ถือว่าแบบมันก็เหมือนจะเห็นอะเห็นนะแต่ก็ไม่เห็นนะอะไรอย่างเงี้ยข้อเสียที่เกาหลีคือถ้าอันไหนที่เส้นมันบางมากๆอ่ะมันก็จะมีปัญหาคือมันจะหลุดเร็วโดยเฉพาะตามง่ามนิ้วอ่ะทุกคนถ้าใครจะสักอ่ะบริเวณพวกง่ามนิ้วต่างๆหรือว่าหลังข้อมือหรือว่าตามสันมือตรงเนี้ยจะเป็นอะไรที่แบบลอกเร็วมากๆนะคะแนะนำว่าถ้าใครจะทำไม่ควรทำเป็นสีสีเพราะว่าควรทำเป็นสีดำหรือไม่ก็สีเข้มๆส่วนคำถามที่คนถามว่าแบบเจ็บไหมตรงไหนเจ็บสุดอ่ะส่วนตัวบิงรู้สึกว่าสองอันเนี้ยไม่เจ็บเลยนะคะก็คืออาจจะมีความแบบเจ็บนิดๆเจ็บนิดๆเจ็บนิดๆ
เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บมันหมดกัดนิดเดียว
อันต่อไปที่ได้มานะคะก็คือได้มาอันนี้ค่ะอันนี้ทำที่ไทยนะคะร้านชื่อว่า Inception อยู่ตรงลีโดตรงสยามชั้นสองอันนี้บิงทำมาบิงเป็นคนวาดลายไปเองตอนนั้นวาดวาดลายไปแล้วก็ให้เขาสักตามแบบที่เราวาดเป็นคำว่า Monday เป็นวันจันทร์เกิดวันจันทร์ตอนแรกคิดว่าอยากทำตรงนี้แต่ว่าตรงสันมืออย่างที่บิงบอกไปคือถ้าใครจะทำอ่ะมันจะหลุดง่ายเพราะว่าเราใช้สันมือค่อนข้างเยอะเวลาทำงานต่างๆนานาก็เลยแบบไม่ได้ทำตรงสันมือก็เลยเลื่อนไปทำตรงนี้แทนตัว O บิงก็เปลี่ยนเป็นตัวดอกไม้ให้มันเข้ากับตัวสีแดงที่เราทำข้างนี้นะคะคือพยายามทำให้โทนสีมัน match กันอะเนี่ยเห็นปะมันจะมีความแบบแดงๆดำๆซึ่งเราก็ว่ามันก็น่ารักดีนะข้อเสียคือบิงก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันหรือว่าอาจจะเป็นเพราะเราสักตรงนี้แต่คือลายมันแตกอะเหมือนแบบตอนแรกตัว M มันแบบเส้นนิดเดียวแต่ตอนเนี้ยเหมือนลายมันบานออกกลายเป็นแบบตัวหนามากๆซึ่งอันเนี้ยเราก็ไม่ได้ happy ไงแต่ร้านนี้ก็ถือว่าโอเคร้านนี้อันนี้ทำไปประมาณ หนึ่งพัน มั้ง หนึ่งพันห้าร้อย ประมาณเนี้ยอันนี้ร้านเดียวกันอันนี้เราก็วาดเองเหมือนกันให้ให้เขาแบบทำให้เป็นรูปหน้าแบบหน้ายิ้มมันเนี้ยเห็นปะทุกคนเห็นทุกคนก็ถามว่าแบบเอ้ยมึงสักลายหอไอเฟลเหรอวะ แล้วคือบิงก็มองนานมากว่าเอ๊ะมันเป็นหอไอเฟลยังไงวะแล้วมันก็บอกก็นี่ไงมันเป็นหอไอเฟลแล้วพอบิงมามองอีกทีเออว่ะมันเป็นความหอไอเฟลจริงๆมันเหมือนเป็นวงกลมแล้วแบบมีเส้นหอไอเฟลแล้วก็มีหัวใจออกมาข้างๆอะช่วงช่วงแขนนะบิงว่าไม่ต้องเอาใหญ่มากก็ได้ถ้าใครอยากได้แนวแบบมินิมอลน่ารักน่ารักอะอย่างน้อยคือแค่ประมาณเนี้ยสี่เซนมั้งสามเซนสี่เซนก็พอแล้วให้ใช้เป็นเส้นบางนะคะเพราะว่าเส้นบางจะสวยกว่าเส้นหนาช่วงต่อไปที่เราไปก็กลับไปที่เกาหลีอีกครั้งร้านเก่าร้านเดิมแต่ทีเนี้ยเลือกผิดผิดมหันต์มากขอเล่าก่อนร้านเนี้ยคือทำร้านเดิมเขาออกแบบลายสวยมากแต่ทีนี้มันมีปัญหาคือบิงก็ไปสักหลังหูแล้วทีเนี้ยเลือกสักเป็นสีเขียวด้วยไงเออซ่าๆเลยตอนแรกอยากได้ใบ clover ที่แบบว่าเป็นแปลว่าแบบเราจะมีความโชคดี lucky อะไรอย่างงี้ใช่ปะคือมัน fail ตรงที่ว่าพอเราทำเสร็จอะมันเป็นด้วยความที่มันเป็นสีเขียวใครจะสักสีเขียวอะกรุณาคิดให้ดีเพราะว่าพอสีเขียวมันลอกอะมันจะกลายเป็นเหมือนขี้กาก อืมแล้วด้วยความที่ลายมันไล่สีด้วยมันยิ่งเหมือนแบบหูคนหูลอกอะเหมือนเป็นขี้กากขี้เกลื่อนตรงหูอะอันเนี้ยประมาณ สามพัน แพงด้วยเออแล้วทีเนี้ยพอกลับมาปุ๊บเขาก็จะบอกว่าต้องไปเติมอีกรอบนึงนะแต่ทีเนี้ยช่วงนั้นก็ไม่ได้กลับไปเติมคือเหมือนจะแก้ลายมันจะยากมากๆนะคะแล้วยิ่งแก้ยิ่งลงสีเข้าไปอะมันก็จะเหมือนแบบสีมันก็จะไม่ตรงตามที่เราต้องการอย่างตอนแรกบิงอะทำเป็นสีเขียวแล้วคือเขียวแบบเขียวเหมือนเขียวอ่อนๆอะ เขียวขี้มูกอะตัดสินใจว่าต้องไปหาร้านเติมที่ไทยทีเนี้ยไปเจอร้านหนึ่งแถวบ้านก็เลยแบบวันนั้นนัดก็เลยเข้าไปเติมซึ่งพอเติมออกมาแล้วไม่ชอบหนักกว่าเดิมคือร้านเขาก็บอกบิงอยู่แล้วไงว่าแบบตอนแรกมันเป็นเขียวนี้มาแล้วอะคือถ้าจะเปลี่ยนโทนสีมันจะมีความลำบากมากก็เลยตัดสินใจว่าให้เขาลงเป็นสีเขียวแล้วก็ตัดกับแบบโทนที่เขาแนะนำก็เป็นแบบม่วงๆอะไรเงี้ยแต่พอมันออกมามันก็มีความใหญ่เกินไปอันเนี้ยเป็นอันที่แบบอยากลบออกที่สุดเวลาจะสักอะบอกเลยว่าให้คิดดีๆว่าจะทำอะไรลายไหนทำที่ไหนเพราะว่าถ้าผิดแล้วคือสัก สามพัน ลบ สามหมื่น อ่ะเก็ตปะแล้วตอนนั้นที่ไปร้านเนี้ยก็เลยได้ลายตรงนี้มาด้วยอีกอันนึงเนี่ยเห็นปะทุกคนถ้าทุกคนมองเข้ามาถ้าสักตรงง่ามนิ้วอะปัญหาคือมันจะลอกแบบลอกเร็วมากอย่างอันเนี้ยคือบิงก็วาดไปให้เขาเหมือนกันก็เลยคิดว่าเออให้มันจางไปเลยแล้วเดี๋ยวค่อยไปแก้ทีเดียวที่เกาหลีดีกว่าแล้วก็อันต่อไปนะคะที่เราได้มาก็คืออันนี้เตรนปอแปบอันนี้เริ่มด่าแล้วว่าแบบมึงบ้าหรือเปล่ามึงเป็นบ้าหรออะไรเงี้ยเอออันเนี้ยคือไปทำมารอบรอบที่พาเลแกนไปทำหน้าแล้วเราก็ไปทำมาเหมือนกันนะคะอันนี้เปลี่ยนร้านไปอีกร้านหนึ่งจองล่วงหน้าประมาณสามเดือนได้มั้งสองเดือนสามเดือนแล้ววันนั้นพอไปทำก็บอกเขาไปว่าอยากได้ลายผีเสื้อแล้วก็อยากให้มันมีความเป็นโทนสีเดียวกับที่เข้ากับตรงอื่นๆในแขนเราอะให้มันดูเป็นโทนเดียวกันมีความแบบมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราเห็นลายเขาอะเราก็รู้สึกว่าเราชอบเลยร้านนี้เขาทำบ่อยๆนะคะเขาจะแบบเน้นไปพวกลายดอกๆลายผีเสื้อลายแบบไล่สีเส้นต่างๆแต่ว่าบิงรู้สึกว่าผีเสื้อเขาสวยงามพระรามแปดมากลายนี้ก็มีความหมายนะทุกคนเห็นดูอย่างเงี้ยมันดูไม่มีความหมายใช่ปะแต่ว่าแม่ชื่อแม่ชื่อเตียบอากงตั้งแปลว่าภาษาไทยว่าผีเสื้อถ้าหมามามัวกูก็แบบบงเลยนะอันเนี้ยถ้าหมามามัวถ้าจริงๆแล้วหมามาไม่ได้ชื่อผีเตียบแปลว่าผีเสื้ออย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยทำนานมากๆนะคะแบบละเขาค่อนข้างละเอียดอาจจะเห็นว่าผีเสื้อเขาแบบไล่สีอะไรเงี้ยละเอียดมากๆก็จะใช้เวลาตอนนั้นทำไปประมาณสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงได้ถ้าใครอยากทำตรงเนี้ยแล้วแบบว่าคิดอยู่ว่าจะทำแบบไซส์ประมาณไหนดีแนะนำว่าให้ทำไซส์แบบไม่เลยเจ็ดเซนถ้าแบบไม่อยากให้มันดูใหญ่เกินไปอย่างของบิงอันเนี้ยคือถือว่าแบบกำลังพอดีนะที่ช่างเขาบอกมาเพราะว่าถ้าใหญ่กว่านี้มันก็จะแบบเต็มแขนไปเลยใช่ปะถามว่าตรงนี้เจ็บไหมก็เป็นอีกตรงนึงที่เจ็บเพราะมันเป็นแบบเนื้ออ่อนอะสำหรับลายสุดท้ายมันเป็น hidden tattoo ของเราซึ่งเราสักมาตรงแบบสีข้างเขาเรียกว่าลายดอกไม้เลยนะ ดอกไม้เสียว แต่อันเนี้ยเราทำที่ไทยร้านนี้เป็นอีกร้านที่เราแนะนำนะเรารู้สึกว่าเขาทำสวยนะคะร้านชื่อว่าเอ่อ Y อะไร Y Tattoo อะแต่ร้านเนี้ยจองคิวนานเหลือเกินตอนนั้นจองแบบพอดีคิวแบบเปิดโควิดแล้วมันว่างพอดีเราก็เลยตัดสินใจว่าไปพอดีนะคะก็เลยได้พอดีก็ยังคงคอนเซปต์ความเป็นลายดอกไม้เหมือนเดิมบิงก็บอกเขาไปว่าอยากได้แบบดอกไม้ เป็นช่อๆแบบนี้อยากให้มัน match กับลายเก่าเราที่มันมีโทนประมาณนี้อยากให้มันดูเข้ากันดูไม่ขัดกันจนเกินไปแล้วก็มีความเป็นเรามากที่สุดโทนสีก็บอกโทนสีเขาไปก่อนว่าจะเอาโทนสีส้มโทนสีแดงประมาณไหนเขาก็จะไปออกแบบลายใบไม้ต่างๆนานาให้มันเหมาะกับเรานะคะอันนี้ถือว่าเป็นช่างสักไทยที่มีความทำสไตล์เกาหลีมากเลยนะคือดอกไม้ก็เป็นดอกไม้แบบมินิมอลสไตล์สายเกาเลยอันนี้ตอนนั้นทำมาประมาณ สี่พันห้าร้อย ซึ่งถือว่าราคาถูกกว่าค่อนข้างเยอะเพราะว่าถ้าทำที่เกาหลีมันก็จะแบบลายใส่เนี่ยมันก็จะ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น เลยทีเดียวคือตอนแรกบิงทำแค่ดอกไม้เราก็แบบไม่ได้ทำลายผีเสื้อเออรับโทรศัพท์มาเว้ย แล้วคือตอนนั้นอาม่าไม่สบายแบบไม่สบายหนักมากก็คือก็คิดว่าแบบจะแบบไม่ไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบสักเป็นแบบอีกอันนึงเป็นรูปผีเสื้อเล็กๆไว้ข้างๆดอกไม้ก็คือเป็นอาม่าเรานั่นเองอยู่ตรงนี้ตรงเนี้ยเจ็บมากใครแบบทนเจ็บไม่ได้ตรงเนี้ยคือบิงรู้สึกว่าเจ็บที่สุดแล้วอะอ่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้มาทำคลิปตามที่ทุกคนขอมาแล้วนะคะก็มา review รอยสักทั้งหมดทั้งมวลว่าแต่ละอันเนี่ยมันมายังไงบ้างที่มาของมันมีอะไรบ้างแนะนำที่ไหนอะไรยังไงก็มาฟังคลิปนี้ได้นะคะก็จากประสบการณ์จริงของเราที่ทำมาก็มีทั้งชอบบ้างเฟลบ้างนะคะแต่อย่างอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือว่าให้คิดดีๆนะคะเวลาจะทำและที่สำคัญมากๆนะคะหาร้านที่คิดว่าสะอาดนะคะเพราะว่าอะไรแบบเนี้ยติดโรคง่ายมากนะคะเลือกร้านที่แบบดูสะอาดดูปลอดภัยนะคะสำคัญที่สุดสำหรับคลิปนี้เราไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยจ้าอย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์